สำหรับคลิปนี้นะครับมาต่อกันที่สนามกอล์ฟบางไทรครับเป็นหลุม 10 ของหวายและเป็นหลุม 1 ที่คอร์ส B ครับ เป็นพาร์ 5 ลูกนี้ tee off ออกไป ตัดเร็วมาที่ช็อต 3 พาร์ 5 ประมาณ 80 หลา เหมือนจะ top หน่อยๆนะลูกนี้ น่าจะเลยไป on กลางกรีนครับแต่ว่าธงหน้าเป็นพัตต์ทางลงครับพัตต์เบอร์ดี้ทางลง ใกล้เคียงโอ้โห speed ฮะเลยฮะเลยฮะลูกนี้เลยเยอะแน่นอน พัตต์เก็บพัตต์พาร์ แล้วครับเอาตัวรอดไปได้ที่หลุม 10 นะครับออกพาร์ครับ ตัดมาที่หลุม 11 นะครับซ้ายน้ำข้ามน้ำฮะ ลูกนี้เหมือนจะขวากว่าที่เล็งหน่อยๆนะครับ ต้องยืนดูว่าจะไปตกทรายฝั่งนู้นไหมนะฮะ
ขึ้นไกลหน่อย
โอ้เจอลายยากครับ ช็อต2พาร์ 4หลุม 11 เหมือนจะแป๊กๆขึ้นไปนะครับเนี่ย <laughs> นะ สถานมือมาเจอลายยากต่อเนื่องเลยครับมองไม่เห็นลูกเลยครับลูกนี้อยู่ในลัฟลูกสูงกว่าเท้าจับโชก
โอ้แรง
ออกไปฮะเอาตัวรอดได้
ไม่ออกเบา
ไหนวะ
โอเคขึ้นมาอยู่บนกรีนครับ
โอ้ยออนใกล้เลย
save พาร์ไกล เนื่องจาก tee shot ไม่ดีแล้วก็ ต่อเนื่องมา save พาร์ไกล
เบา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 
ได้ลุ้นนะออกโบกี้ไปที่หลุม 11 นะครับขึ้นมาที่หลุม 12 พาร์ 3 150 หลาเหล็ก 8 ครับ ตี 3/4 ของสวิงเข้าไปตีไม่เต็มฮะมา on ฮะระยะได้ฮะแต่ว่าเป็นซ้ายของธงต้องพัดผ่านเนินฮะ ลูกนี้ให้ซ้ายเยอะ เดี๋ยวขึ้นเนินไปแล้วจะเทขวาลงมาฮะเทลงมาเทลงมาเทลงมา เอาละครับมีการบ้านพัดพาหน่อยหนึ่งฮะระยะประมาณ 4-5 ฟุต เอาละครับเซฟได้ฮะจบหลุม 12 ฮะได้พาร์ครับ
กินอีกแล้ว
ตัดเร็วมาที่หลุม 13 เป็นช็อต 2 ฮะ หลุมนี้เป็นพาร์ 4 ยาวในมือเป็นไฮบริด ดูเหมือนชอบฮะน่าจะตรง ตรงนะแต่ว่าสั้น พัดเข้าไปเลยครับจากนอกกรีน เลือกใช้พัตเตอร์เลย
โอ้ไม่ขวา
อ๋อน้ำหนักได้ฮะ ก็น่าจะจบด้วยพาร์ไปครับหลุม 13
จบเลย
นะฮะ tap in พาร์ไป หลุม 14 เป็นพาร์ 5 นะครับ driver
อ่ะแล้วแม่งขึ้นข้างบน
อยู่ฮะ ตัดเร็วมาที่ช็อต3ครับเป็นช็อต approach ขึ้นกรีนหลุม14ตรงครับ ขึ้นมาพัตเบอร์ดี้เร็วเลย
ลงนะ
แล้วครับ ปลดคืนมา1แต้มฮะหลุม14ได้เบอร์ดี้ครับเป็น14หลุมตอนนี้สกอร์อยู่ที่บวก4 นะครับ
แทบจะพัดตรงๆเลย
เออ
ขึ้น tee off หลุม15ครับวันนี้ ขวาเป็นน้ำครับ
น้ำแล้วว่ะนาที
โอ้ไม่แน่ใจครับว่าไปไหนมาทำไมมาพัดพา
อ้าวโบกี
อยู่หลัง
้
เอามาเก็บเลย
กรีนครับกลายเป็นว่าออกโบกี้ฮะหลุม
ต้องใช้เทิร์นพัดอีกเหรอ
มาพัดจบเลย
15กลายเป็นว่าต้องมาเก็บโบกี้นะครับเนี่ย อ้าวจบหลุม15ครับบวก5เหมือนเดิมขึ้นมาหลุม16พา3
บอกแล้วไม่ตกน้ำต้องออน
อย่างหล่อ
น้ำอีกแล้ว
ไม่เห็นน้ำอุ
ตก้น้ำฮะ
ย
ตกน้ำอีกแล้วนะ
ตกน้ำกับตกหัวนกเนี่ยใกล้เคียงเลย
เรียบร้อย เอาละครับ drop และต้องขึ้นมา chip shot ที่3เพื่อขึ้นไป save โบกี้ ลูกนี้ใช้ได้ฮะเหลือระยะประมาณ1คันธง ถ้าตกน้ำแต่เสียแค่โบกี้นี่ก็พอรับได้นะครับ น่าแล้วฮะเสียแค่โบกี้ก็พอไหวฮะ ตัดมาที่ช็อต2หลุมสุดท้าย อยู่ซ้ายขอบกรีนชิปเบอร์ดี้ ลุ้นถึงลงฮะลูกนี้ถึงไหม ถึงไหม โอ้โหไม่ได้ครับ
แม่งนางงามถ่ายรูปเพราะว่าถ่ายเป็นตากล้องเพราะว่าเนี่ย
tap in พาไปครับจบหลุม18แล้วครับ จบหลุม18ด้วยสกอร์บวก7ครับสำหรับที่บางไทรของหวายวันนี้นะครับก็อาจจะเป็นวันที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่ฮะมีตกน้ำบ้างแต่ก็ยังมีช็อตที่ดีบ้างนะครับก็ยังมีความสุขที่ได้เล่นกอล์ฟครับสำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ทางช่อง YouTube นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ